เป็นมันละ
มันแหละเจอของจริงเลยไปกันมาเลย
ผิดปกติ
เราก็หลุงงามหลุเยอะไปเลย
นั่นแหละ
ก็ผัดได้แค่ดำ
แค่ดำ ตังอยู่
มันเกิดจากต้นตรงนี้ตรงท้ายไปจากไฟนี้
ที่มองเห็นเหมือนดอก
เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5
นี่แต่ละรูแต่รูเพนี่เป็นรอยครับ
เล็กๆ
โอ้เป็นรอยเลย
เนี่ย
ม
องดูเหมือนดอกไม้
มองดูคล้าย บ้าน
นั่นเป็นคลิปเนาะคุณว่าไม่ใช่เชื้อรา
อุ้ยไม่ใช่หลูเท่าไหร่
เป็นคลิปเนาะ
คลิปดอเลยนะ
คลิปเนาะเนี่ยมันบ้านมีคลิปวันอะไรนะ เดี๋ยวคุณก็ท้ากันหนักก้อนไปวันนี้วันไร วันนี้
วันข้าง
ที่17หลังจากวันที่
วันเบื่อ
ไม่ใช่
โอ้นี่มัน
นี่ฉันบอกว่าจะตายอันนี้ต้องไปจากบ้านมีอยู่กันเนี่ย
ประกอบแหม
นี่ ทำอย่างไรให้ดูรักมันสอน
คนดังหนังไทยดิ
มีนะ
เริ่มออกแล้วใช่ไหม
เริ่มออกแล้วเหมือนกัน
นู่นก็ไปจ่อนู่นข้างนอกนู่น
เดี๋ยวเอาเลยทีว่า
โอ้ยไอ้
นี่อันนี้ดอกนี่เกทอ แต่ถ้าจะเอาไปทำยานะเตี้ยงว่าต้อง
นี่จังหวะมันอย่างนี้มันอย่างบ้านนี่ป้อมมันรู้นะ
นี่ตรงหนังก็ได้
หนังกันนะนี่บอกก้อนนี่นะ ไม่รู้นี่ต้องตัดแผลประคอง
ตัดตอนครับ
ตอนครับ
โอ้มันไม่ตอนห่างกันมันไม่ตอนอยู่แล้ว
ครับ
รถเข้าไทยจะเดินขึ้นมาดู นั่นอะไร
โอ้
สองสามสองต้องตัดเข้านี่
อันนี้ชุ่มต้นนี้ชุ่มประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววะฮะ
ผมจะได้มาที่ ยึดไปคนเลยมอง
เอาเลย
ลังไปมองนี่คือ
โลนี่ประมาณ20 โลได้นะ
นี่ยกได้นี่ที่ฉันออกเยี่ยมจะให้ออกมั้งนี่อันนี้ก็ว่าได้อย่างแดงกระต่าย เห็นไหมกระต่ายก็อย่างแดง
จะดึงมัน
มันเรื่องความ
นี่เสียดายลูกนี้นี่ตะวันนี่มันก็ได้แบบนั้นแหละ
แต่มันทุแดดนะ
คามทุแดด
ทุแดด
แดดเผาเสีย วันไรที่มาต้มเต็ม นี่เกสรนี่เกสรไฟนี่ค่ะนี่อ่ะนี่เกสรไฟนี่
รู้เล็กๆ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 เนี่ยรู้เราก็ไปเลย
โอ้โห
รู้เราก็ไป
สุดยอด
รู้เราก็ไป
แสดงว่าชัวร์นะ
รู้เราก็จริงนะ
เอาหนักหิ้วมักเลย ตีเลย
จริงเป็นรู้หลอกอ้อจริง
ครับรู้เราก็อะไรๆๆ
โต๊ะไม้อ่ะ
พาไปที่ งานที่พระเกียรติ
เล็กนะ
คลองแผลได้รางวัลแล้ว
นู่นมาชื่อ
ดีรันบุญเกอร์
นี่เดี๋ยวนี้ผมต้องอ้อนี่นี่เห็นไหมนี่อันนี้อันนี้อันนี้อ้ออีกตาแล้ว
นอ
นอ
นอนู่นดอกเรือ แต่นั้น
ดอเด็กดอเรือกันนั้น ตามนั้นบุญเกอร์
หมายว่าพอดีมือจับพอดีกูได้เลย
เพื่อนพ่อมันต้องคนทองบุญเกอร์
อ๋อตรงก็หยาดกันแหละ
หยาดไหม
อยู่แถวนู้นแน่แถวตรงค้าแถว
โอกาสจะสัมผัสกับหญ้าตัวนี้ได้ไหม ที่ตรงนี้มีโอกาสสัมผัสหญ้าครับ
ฉันไม่เคยเห็นมันจะลงเหมือนต้องเป็นก็ตั้งแต่ลูกอย่างเล็กๆนี่มาไม่แบบนี้อ่ะฉันชิดฉันใช้ยาอยู่แบบนี้เหมือนกัน
ซึ่งมันจะเกิดตอนเดียวนะสองตอนตอนนึง
แล้วทีนี้ แห้งเนี่ย กินนั้นขึ้นมาเลย
จังหวัดที่จังหวัดต่างๆในต้องรู้มาเราก็ตามมาแล้ว
มันต้องเป็นอะไรเลย